การยกฮะดัษใหญ่ เวลายก ฮะดัษใหญ่ จำเป็นจะต้องเบ่งหรือไม่ เดี๋ยวพี่น้องจะไม่เข้าใจนะจำเป็นจะต้องเบ่งหรือไม่ พี่น้องครับในกีตาบบอกให้แค่เรานั่ง เบ่งนะแค่สุนัตหรอกถ้าไม่เบ่งก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่นั่งนั้นไม่ได้ ไม่นั่ง น้ำไม่สามารถจะไหลผ่านตามซอก ไม่สามารถจะชอนชัยเข้าไปได้ ฉะนั้นเวลาเรายกฮะดัษใหญ่ไม่ว่าชายหรือหญิง ตอนที่ส่วนอื่นแล้วก็ยืนได้ พอส่วนนั้นเราก็ต้องนั่ง และก็ทำการชำระ ให้น้ำผ่านไป ถ้าเราชำระทุกส่วนด้วยการยืนไอ้ข้างบนนี้มัน ไม่มีปัญหาแหละ แต่ไอ้ส่วนที่ลึกลับนั่นแหละมันจะเกิดปัญหา แล้วถามว่าส่วนที่ลึกลับที่ว่านั่นน่ะมันฮัดซอฮิรหรือฮัดบาตินล่ะฮัดซอฮิร เมื่อฮัดซอฮิร น้ำไม่ถึง ญานาบะห์ของเราก็ไม่ซอ เมื่อญานาบะห์ไม่ซอ ทีนี้อิบาดัตหรือทำทุกวันน่ะมันจะซอได้ยังไงล่ะ มันก็พลอยไม่ซอไปด้วย มีญานาบะห์ไปเอาน้ำละหมาดไปละหมาดซอไหมล่ะ ไม่ซอแน่นอน น้ำละหมาดจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราไม่มีญานาบะห์ เข้าใจนะครับ เราไม่มีญานาบะห์ ถ้ามีญานาบะห์ เราไปเอาน้ำละหมาดไปละหมาดก็ไม่ได้ไม่ซอ ฉะนั้น การเบ่งไม่ใช่วาญิบเบ่ง เบ่ง นี่ที่พี่น้องถามนี่เรื่องอาบน้ำญานาบะห์นะพี่น้องไม่ได้ถามเรื่องอื่นนะผมก็ตอบในกรณีอาบน้ำญานาบะห์นั่นแหละ เบ่งก็เบ่งพอประมาณ ไม่ใช่เบ่งสุดแรงฮะ เดี๋ยวของเก่ามันไหลออกแล้วถ้าเบ่งสุดแรง เบ่งพอประมาณ เข้าใจนะ แต่การนั่งนะต้องนั่งนะ ถ้าไม่นั่ง บางอิริยาบถต้องนั่งเข้าใจนะครับเวลาจะล้างจุดนั้นคือต้องนั่ง ถ้าเรายืน จุดนั้นจะไม่ทั่วถึงไอ้ข้างบนนี้มันทั่วถึงแหละเท้ามันทั่วถึงน่องมันทั่วถึงแหละหน้าขามันทั่วถึงแหละ แต่จุดที่เป็นพับนั้นนะ มันจะไม่ทั่วถึง เข้าใจนะครับ นั้นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะทำอิบาดัตเลยนะ การยกฮะดัษนะจุดเริ่มต้น ของการที่เราจะทำอิบาดัต ถ้าการยกฮะดัษของเราใช้ไม่ได้ ไม่ว่าจะใช้ไม่ได้ด้วย น้ำ ไม่ทั่ว หรือ มีสิ่งที่สกัดกั้นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดปลา หรือขี้ยาง หรือพลาสเตอร์เป็นต้น เราก็อาบน้ำแบบนั้นแหละ บางทีเราไม่ได้เป็นอะไร ไม่รู้ไปพิงอยู่ตรงไหนพลาสเตอร์ติดอยู่บนหลังเราก็หารู้ตัวไหม ก็ยกฮะดัสพอยกเสร็จสรรพเรียบร้อยเอาน้ำละหมาดเสร็จสรรพเรียบร้อย จะพอจะแต่งตัวส่องที่กระจกตกใจพลาสเตอร์ติดอยู่ด้านหลัง <laughs> ก็แสดงว่าต้องยกฮะดัสใหม่ อาบน้ำละหมาดเมื่อกี้มันก็ใช้ไม่ได้ ถึงแม้ว่าพลาสเตอร์เนี่ยนะด้านหลังมันไม่ใช่ อังกอตวุดุก็ตามแหละแต่มันต่อเนื่องตั้งแต่ ยานาบะ ด้านหลังก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เราจะต้อง ให้น้ำไหลผ่าน ฉะนั้นมันก็ต้องเรียนนะครับพี่น้องถ้าไม่เรียนโอกาสที่เราจะรู้มันแทบไม่มีเลย ทีนี้เมื่อเรายกฮะดัส ถูกต้องแล้ว นั่นแหละเราเอาน้ำละหมาดเราละหมาดอันนี้พอมีความหวังบ้าง แต่ถ้าน้ำอาบน้ำละหมาดของเรา ไม่ซ้อตั้งแต่ต้น และต่อไปอะไรเราจะซ้อทีนี้เสียหายหมดเลย อันนั้นต้องระมัดระวังนะครับ นั่นคือกรณีที่พี่น้องถามว่าการยกฮะดัสใหญ่ ต้องเบ่งไหมผมก็ตอบแล้วนะเรื่องเบ่งนี้มันแค่สุนัตหรอกนะครับ แต่จะต้องนั่งนะบางอิริยาบถนั้นจะต้องนั่ง ส่วนการสูบน้ำเข้าจมูกอันนั้นสุนัต บ้วนปากคลอในคอนั่นก็สุนัต ที่เป็นภาคฟารดูที่เป็นภาควาญิบก็คือข้างนอกนี้จะต้องทั่ว ไอ้ข้างนอกนี้ก็ต้องทั่ว เข้าใจนะครับอันนั้นวาญิบเลย